สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ กับงานทอยขยะนะครับ ตักขยะ โอ้ มาไม่ทันนะครับ เที่ยวสุดท้ายแล้ว อยู่กับ CX210B นะครับ เจ้านกอินทรีนะครับ อินทรีปีกหัก ใครไม่รู้มาขโมยประตูรถผมนะ เอารถมาจอดไว้มื้อเดียวประตูเฮี้ยบ่ ฮะ ใครไม่รู้มาขโมยประตูไปนะครับ ผู้ใดมาลักประตูไป <laughs> แต่แก้วแล่นผู้เดียวป่ะ นกอินทรีปีกหัก เราต้องวัดน็อตปีกบุ้งกี๋ด้วยนะ เต็มถัง อย่าดราม่านะครับ อันนี้ถนนที่เราจะก่อสร้างนะครับ อย่าเอาตำรวจมาจับกันเด้อ ถนนจะได้รื้ออยู่แล้วนะ เราไม่ได้ทำให้ถนนพังนะครับ เราจะรื้ออยู่แล้วนะ เออ เอาไปวัดน็อตปีกก่อน น็อตปีกก็ขาด โอ้ย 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 อ่ะ โอเค สองตัว ยาวเท่าไหร่ ยาว 3 นิ้วครึ่ง เปลี่ยนบุ้งกี๋บ่ เปลี่ยนบุ้งกี๋บ่
มาหยัง คือบ่เอาลงเลย
เอาลงไปละ ใส่บ่ได้ ไปสองมัน กึ่งสลักเป็นสองพักเว้ย ตอนวัดเอา ผัดวัดเอาพักนอก ถอดเบิ่งทางในผัดใหญ่ขึ้นไปอีก
คันนั้นก็บ่เอามานี่ดิ
เอาคันนี้มาว่าติ เอามาตักขยะพวกน้าว่าติ
คันนั้นเฮ็ดไว้ดีๆ เฮ็ดแล้ว ไอ้มันใส่ซื่อ
ใส่อยู่หั่นก็บ่ได้ใส่หยังแล้ว บ่ค่อยได้ใส่แล้ว
แทนที่จะเอาคันนั้นมา
เนาะ
แต่ให้ได้รถน้อย
จังคล่องเนาะ แคบพร้อมแหละ
การลงไปยืนอยู่ใต้ยก ปากไหลไปปั้น
300 นะครับ เติมเต็มถังเลยวันนี้ 300 ลิตร